อดิศรฉากก้าวไกล ลักไก่เสนอชื่อประธานสภา ถามมารยาทมีไหม ชี้ ถ้าตกลงไม่ได้ก็ให้ฟรีโหวต นายอดิศรเพียงเกษ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีพรรคก้าวไกล เสนอชื่อนายปฏิพัฒน์สันติพาดา สสพิษณุโลก เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรว่า เป็นการลักไก่ของพรรคก้าวไกล ขั้นตอนขณะนี้อยู่ระหว่างเจรจาตำแหน่งประธานสภาจะเป็นของพรรคใด แต่จู่ๆมาเสนอชื่อนายปฏิพัฒน์เป็นประธานสภา ถือว่าออฟไซด์ ต้องถามว่ามีมารยาทและจิตสำนึกหรือไม่ เพราะยังไม่มีข้อตกลงใดๆ ว่าตำแหน่งนี้จะเป็นของพรรคใด ยิ่งการเลื่อนวงเจรจาออกไปไม่มีกำหนด จะให้พรรคเพื่อไทยเตรียมตัวอย่างไร จะไปเจรจากับใคร นายอดิศรกล่าวต่อว่าส่วนข้อเสนอการเกลี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีเพิ่มให้พรรคก้าวไกลเป็น สิบห้าบวกหนึ่ง แลกกับตำแหน่งประธานสภานั้น อย่าไปยุ่งกับตำแหน่งฝ่ายบริหาร เพราะคุยกันลงตัวแล้ว ถ้าจะไปปรับอะไรอีกต้องมาคุยกับสสก่อน เดี๋ยวจะมีปัญหาอีก ยังหวังว่าระยะเวลาที่เหลืออยู่ทั้งสองพรรคจะตกลงทำความเข้าใจกันได้ แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้จริงๆก็ต้องปล่อยฟรีโหวตเลือกประธานสภาในวันที่ สี่ กรกฎาคม เราก็จะเสนอชื่อของคนเราเองเป็นประธานสภา ไม่ต้องไปยืมมือพรรคใด แต่พรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อใครนั้น ต้องรอให้ตกลงกันก่อนว่าตำแหน่งดังกล่าวจะเป็นของพรรคใด ยอมรับว่าเป็นห่วงเช่นกัน หากมีปัญหาความขัดแย้ง เรื่องการเลือกประธานสภา ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลอาจมีปัญหาสะเทือนถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ เป็นการตีหัวปลาสะเทือนหัวนาค ขณะที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรค นายภูมิธรรมเวชชัย นายชูศักดิ์สิรินิน รองหัวหน้าพรรค นายประเสริฐจันทร์รวงทอง เลขาธิการพรรค โดยมีวาระหารือถึงการเจรจาตำแหน่งประธานสภาจากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกา มีการประชุมสสพรรค เป็นที่สังเกตว่าในการประชุม นายสุชาติตันเจริญ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ที่พยายามหลบสื่อมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้เข้าร่วมประชุมด้วย จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา แกนนำพรรคเพื่อไทย ได้ร่วมแถลงข่าวภายหลังการประชุมสส โดยนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า ที่ผ่านมาคณะเจรจาได้นำเสนอหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง ต่อคณะกรรมการบริหาร โดยสรุปคือ คณะกรรมการเจรจาจะไปหารือกับพรรคก้าวไกล ถึงตำแหน่งประธานสภา ร่วมกับตำแหน่งรัฐมนตรี ที่ผ่านมาเรายืนยันสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง คือพรรคก้าวไกลได้ สิบสี่บวกหนึ่ง คือนายกรัฐมนตรี ส่วนพรรคเพื่อไทยได้บวกหนึ่ง คือประธานสภา ทั้งนี้กรรมการบริหารพรรคเห็นควรยืนสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง เหมือนเดิม และให้คณะเจรจาของพรรคไปเจรจาตามหลักการเดิมที่เคยเสนอไว้ตอนแรก ในส่วนของการประชุมสสพรรคนั้น ข้อเสนอของสมาชิกยังคงประสงค์และยืนยันว่าขอให้เจรจาตามหลักการเดิม คือ สิบสี่บวกหนึ่ง โดยเห็นว่าพรรคเพื่อไทยควรได้ตำแหน่งประธานสภา ด้านนายชูศักดิ์กล่าวว่าตำแหน่งประธานสภากรรมการบริหารพรรคเห็นว่าเป็นตำแหน่งสำคัญ ควบคุมกำกับดูแลการทำงานของสภา ต้องวางตัวเป็นกลาง ตอบสนองทุกพรรค มีความรู้ ความสามารถ มีวุฒิภาวะ เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ซึ่งกรรมการบริหารพรรคทราบว่าคณะเจรจาได้เสนอสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง เพราะเห็นว่ามีความเป็นธรรม ให้เกียรติซึ่งกันและกัน โดยพรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยควรได้ตำแหน่งประธานสภา ที่ประชุมเห็นควรยืนยันสูตรดังกล่าว เพื่อนำเสนอพรรคก้าวไกล ซึ่งจะเป็นความชอบธรรม มีเหตุมีผล ซึ่งคณะเจรจาต้องยืนในหลักการนี้ นี่ไม่ใช่การแข่งแย่งตำแหน่ง แต่เราเห็นความจำเป็นในการจัดตั้งรัฐบาล โดยมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำ และมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีให้สำเร็จ พรรคเพื่อไทยเชื่อว่าการมีประธานสภาของพรรคเพื่อไทย จะทำให้สภาเดินหน้าราบรื่น เรียบร้อย ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติได้สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ ขณะที่นายภูมิธรรมกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวคุยกันแล้วก็ยังไม่ได้คำตอบอย่างเป็นทางการ มีแต่ในโซเชียล วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศผล ก็ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเจรจา อย่างไรก็ตามที่ประชุมวันนี้ไม่ถือว่าเป็นมติของพรรค แต่เป็นความเห็นพ้องของสมาชิก ให้ผู้เจรจานำเจตจำนงนี้ไปคุยกับพรรคก้าวไกลเพื่อให้ได้ข้อสรุป